วงล้อมันถูกหมุนไปแล้วว่าคนจะต้องเอา ไอ ที เข้ามา เรื่อง Digital Transformation น่าจะเป็นเรื่องหลักของทุกๆคน เพราะว่า ไม่มีใคร อยากจะเป็นคนที่พอเกิดเหตุการณ์ที่ลักษณะแบบนี้อีก แล้วตัวเองไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเตรียมตัวแล้วพร้อมว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก นะครับองค์กรจะปรับตัวยังไง การใช้ชีวิตของคนจะปรับตัวยังไง เพราะฉะนั้นผมผมเชื่อว่าการที่จะเอา ไอ ที การเอา ไอ ที มาเป็นในไลฟ์สไตล์หรืออะไรต่างๆเนี่ยมัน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 หมุนแล้ววงล้อมันหมุนแล้วเพราะฉะนั้นมันมันไปต่อของมันเรื่อยๆ
ถ้าเรายังเชื่อว่าพวก device เนี่ยที่จะกลับมาโตเยอะเนี่ยมันจะ
ครับ
อย่างพวกแล็ปท็อปก็ยังมีความต้องการสูงอยู่ใช่ไหมครับอ่าอีกอันหนึ่งก็คือว่า supply chain นะ
ครับ
การผลิตเนี่ยมัน
นั่น
มันทันหรือเปล่า
นั่นแหละนั่นนั่นนั่นคือส่วนที่เรากังวล แต่ว่าทางทางเอ่อ เอ็ม เอส ไอ อ่าทาง ASUS เมื่อกี้เนี้ยตอนแรกเราก็คุยกันว่า ช่วงช่วงตลาดช่วงเดือนกุมภาเนี่ยมันเป็นช่วงที่ของขาดมาก เรียกว่าคนอยากจะได้ของเนี่ยไม่มี แล้วตัว ซี พี ยู Gen ใหม่ การ์ดจอตัวใหม่อะไรที่ออกมาเนี่ยก็ยังไม่มีใครเอาเข้ามาขายก็มีแต่ ASUS เจ้าเดียวนะครับ แต่ตอนนี้ก็มองว่าทางทางทาง vendor เองก็มองว่าตลาดเรื่องของการผลิตเองเนี่ยน่าจะเริ่มกลับเข้าที่เข้าทางภายในกลางปีนี้ นะครับ ทุกอย่างก็น่าจะกลับสู่สภาวะปกติ นะครับ ซึ่งซึ่งก็คิดว่า supply เนี่ยน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ
ส่วนกำลังซื้อยังน่าจะ
supply กำลังซื้อเนี่ยต้องต้องมองอย่างนี้ว่าจริงๆกำลังซื้อของ
ยังไปต่อได้
ไอ ที เนี่ยชะลอไปใน คิว สี่ หลังจากที่ พอพอทุกคน เลิกล็อกดาวน์ทุกคนแห่กันไปซื้อต้องก็ต้องก็ต้องเหมือนที่คุณพรชัยบอกครับ เข้ามาตอนเดือนสิงหาเนี่ยเราคนเยอะจนเราตกใจ เราเราไม่ได้เตรียมการหลาย ๆ อย่างเรื่องของการจัดลำดับการเข้าเนี่ยทำให้เราเราต้องปิดประตูไป หลายครั้งพอสมควรนะครับ เพื่อเพื่อกันจำนวนคนที่เข้าไปในในงาน แต่ครั้งนี้เนี่ยเราก็ ก็คิดว่ามันน่าจะจะมีการเตรียมตัวดีกว่าดีกว่าเดิมนะครับ ก็ตอน คิว สอง คิว สาม ปีที่แล้วเนี่ยหลังจากที่เปิดล็อกดาวน์ออกมาเนี่ย ยอดการขาย ไอ ที เนี่ยดีมาก ต้องบอกว่าถึงแม้ไม่มีงานนะครับ ยอดขาย คิว สอง ที่เขาโดนล็อกดาวน์ไปครึ่งเดือนครึ่งเนี่ย ยอดขายแค่ สี่สิบห้า วัน Q หลังเนี่ย cover ทั้งหมดแล้วมีกำไรด้วย นะครับ cover ทั้งหมดแล้วมีกำไรด้วย เพราะนั้นคือ คือภาพรวมของปีที่แล้วเนี่ย จริงๆ บริษัทไอที retail ต่างๆเนี่ยเรียกว่าโตหมด โตหมด แล้วเราก็ยังเชื่อว่าปีนี้เนี่ยก็ยังมีส่งผลดีอยู่ถึงแม้ว่า คิว สี่ จะเริ่มชะลอ แต่ตอนนี้พออย่างที่อาซุดบอกครับ พอของใหม่มาก็จะมีdemand ใหม่เข้ามามีsupply ใหม่
คิว สี่ ที่ชะลอนี่ชะลอจากสาเหตุอะไร
สาเหตุจากคนที่ซื้อไปแล้วตอน คิว สอง คิว สาม นั่นแหละครับ
แล้วไงฮะซื้อไปแล้ว
พอซื้อไปแล้วปุ๊บพอ คิว สี่ ก็ก็ไม่รู้จะซื้ออะไร ก็จะกลายเป็นว่ามาซื้อ gadget มาซื้ออะไรเพิ่มเติม
ก่อนหน้านี้เห็น COMMART เนี่ยก็ผมว่าเห็นเห็นมีบางเจ้าเขาก็ทำเป็นลักษณะว่า มี ส่งด้วยมีอีคอมเมิร์ซเข้ามาเกี่ยวด้วยรอบนี้ยังยังจะมีอีคอมเมิร์ซเข้ามาไหมครับ
ครับ จริงๆตอนนี้เราเราที่เราทำเนี่ยจะเป็น COMMART รับหิ้วนะครับ จะใช้วิธีการคือ contact กันผ่านไลน์เราจะมี ไลน์ Official ของ Commart อยู่ แล้วก็ จะสามารถให้ คนที่สนใจสินค้าเนี่ยนะครับแจ้งได้แล้วเราก็จะมี staff ไปเช็คราคาให้นะครับถ้ามีปุ๊บเราก็ทำการสั่งจองแล้วก็ให้โอนเงินเข้ามา ครั้งนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราทำลักษณะเดียวกันแต่ว่า ครั้งถัดไปเนี่ยวางแผนไว้แล้วว่าเราจะร่วมมือกันกับทางร้านต่างๆ ที่จะเอาของที่เป็น เป็น best seller นะครับเป็นแบบ product of the year ของของแต่ละค่ายของแต่ละยี่ห้อเนี่ยมาขึ้นอยู่บน shelf ที่อยู่บนออนไลน์ นะครับแต่ว่าตอนตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการเจรจา ซึ่งในอนาคตเนี่ย ทุกคนก็น่าจะมีโอกาสนะครับที่จะทำการซื้อสินค้าผ่านทางออนไลน์ นะครับในงาน Commart ได้
ถ้าเทียบงานอีเวนต์รอบเนี้ยเรา เรียกว่าเราใกล้กลับมาคล้ายๆก่อนโควิดเลยนะอะไรที่ยังจัดไม่ได้
ปัญหาตอนนี้มีอยู่แค่อย่างเดียวคือ vendor บางรายที่โดน global policy force ว่ายังออกงานไม่ได้ เช่น Intel เช่น Dell นะครับ อันนี้เป็นเป็น เรียกพูดง่ายๆว่าแบรนด์ที่อยู่ฝั่งอเมริกาเนี่ย ตอนนี้ยังโดน global policy force อยู่ว่าเขาไม่สามารถที่จะมาออกงานอีเวนต์ใดๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่ทำให้เรายังกลับมายังยังพูดไม่ได้เต็มปากว่าเรากลับมาสู่จุดเดิมแล้วนะครับ ซึ่ง ยังไม่มีทีท่าว่าถึงแม้ว่าอเมริกาจะเริ่มฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยเริ่มเริ่มกราฟเริ่มมีหัวลงแล้วเนี่ยแต่ว่าก็ยังไม่ใช่ไม่ใช่จุดที่ที่จะถูกที่จะตัดสินใจที่มีการเปลี่ยนแปลง ผมยังมองดูว่าเผลอๆในในครั้งถัดไป คิว สาม เนี่ยก็อาจจะยังไม่ไม่ไม่ใช่จุดที่ทุกอย่างกลับมาปกติ
อย่างพวกอีเวนต์การเวทีอะไรนี้ก็ยังไม่ได้กลับมาใช่ไหม
อีเวนต์การขึ้นเวทีจะเป็นเรื่อง อันนี้พูดถึงพูดถึงภาพรวมของ เอ อาร์ ที หรือพูดถึงภาพรวมทั่วไป
ของในในในอีเวนต์ของมัน
อ๋ออีเวนต์ของ Commart เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทุกอย่างยังต้องเป็น distance อยู่ นะครับ ถ้าเราจัดงานสัมมนาจัดอะไรพวกนี้ก็ยังต้องถูกจำกัดอยู่ที่ไม่เกินสามร้อย นะครับ จัดงานปกติก็ไม่เกินสามร้อยหรือว่าจัดงานประชุมไม่เกินหนึ่งร้อยก็ยังคงคงคงอยู่ในลักษณะนั้น ส่วนงานของเราเนี่ยที่ที่เป็นงานแสดงสินค้าเนี่ยก็จะถูกจำกัดอยู่ที่สี่ตารางเมตรต่อหนึ่งคน ซึ่งเท่ากันกับเมื่อปลายปีที่แล้ว นะครับเราก็ต้องมีวิธีการจัดการ
เห็นก่อนหน้านี้พูดถึงเรื่องอ่าที่จะเป็นอีเวนต์ไฮบริดอะไรอย่างเงี้ยค่ะปีนี้จะได้เห็นไหม
ที่ที่ ปีนี้ได้เห็นแน่ปีนี้ได้เห็นแน่ปีนี้ได้เห็นแน่ จริงๆเรา เราจริงๆเราอยากทำใน Commart นี่แหละ แต่ว่าเรา เอ่อเขาเรียกว่าอะไรได้รับ พระมหากรุณาธิคุณได้เราเลยได้ต้องเอาไปทำบนงานอื่นก่อน นะครับ จริงๆก็ช่วยเขาโปรโมทนิดนึงก็ได้ นะครับ เราไปช่วยจัดตัว hybrid event ให้กับ สมาทางทาง
ร้านภริยาทูต
งานออกร้านพระยาทูต นะครับ ก็คือ กรมสมเด็จพระเทพเนี่ยก็จะมีการการจัด นะครับ งานทุกครั้งที่เรายอมรับพันทอง นะครับ ก็คือให้สถานทูตแต่ละสถานทูตเนี่ยนำสินค้าของแต่ละ แต่ละประเทศเนี่ยมาออก นะครับก็เราก็จะไปตอนนี้เราไป cover ที่ที่งานนั้นก่อน นะครับก็สามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าออนไลน์แล้วเราก็ pick pack ให้สั่งทุกร้านค่าส่งครั้งเดียว นะครับอันนั้นก็เป็นรูปแบบ เรียกว่าเป็นเรียกว่าเป็นไงเรียกว่าเป็นไฮบริดครั้งแรกเหมือนกันนะครับแล้วคือปัญหาคือจัดพร้อมกันเลยกับ Commart นะครับจัดพร้อมกันเลยเขาจัดเสาร์อาทิตย์จันทร์เราจัดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ นะครับเพราะนั้น
ถ้าเกิดว่า
ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นของงาน Commart เนี่ยก็จะใช้เป็นโมเดลเดียวกัน
เป็นโมเดลเดียวกันแต่เพียงแต่ว่าเอ่อก็อย่างที่บอกว่าสินสินค้าของ ของงานพัทยาทูตเนี่ยมันจะมีความ มันจะมีความ special และส่วนใหญ่ vendor ต่างๆที่มาเนี่ยไม่ได้มีเว็บไซต์ที่จะขายตรงอยู่แล้ว มันจะมีความแตกต่างตรงที่ว่า Commart เองเนี่ยจะมี retail ต่างๆที่เขามีเว็บไซต์มีอะไรต่างๆผ่าน Shopee ผ่านอะไรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะเป็น selected item มากกว่า ในการที่เอาแบบขึ้นแพลตฟอร์มเรา ก็ก็เราหวังว่ากลางปีเราจะได้เห็น นะครับ
คาดหวังคนมางานครั้งนี้จะโตขึ้นเท่าไหร่ครับ
ผมคิดว่าโตแน่ถ้าถ้าถ้าเทียบกันกับ ครั้งที่ผ่านมานะผมคิดว่าโตแน่แต่ว่าโดยสถานการณ์แล้วอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่า มันจะสามารถที่จะรองรับได้มากน้อยแค่ไหนเพราะนั้นเราเรายังคาดหวัง ไม่ได้มากส่วนหนึ่งที่ผมมั่นใจเลยนะคือพฤหัส พฤหัสเนี่ยคนเยอะกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่าของมันน้อย แล้วของทุกอย่างมันจะมาขายในงานเพราะฉะนั้นคนคนที่ต้องการของก่อนเขาจะมาวันพฤหัสแน่นอน เพราะฉะนั้นผมค่อนข้างมั่นใจว่าพฤหัสคนเยอะเสาร์อาทิตย์คนเยอะนะครับแต่ศุกร์เนี่ยก็เป็นเรียกว่าเป็นเป็น low season ของของเราอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะมาเดินแบบช้อปปิ้งแบบไม่ต้องแข่งกับใครและยังมีโอกาสที่จะได้ของอยู่วันศุกร์ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดี
ยังมั่นใจว่าคนไทยก็ยังมีกำลังซื้อมากกับงานอีเวนต์
จริงๆผมผมรู้สึกว่าคนไทยมีกำลังซื้อนะ แต่ว่า เอ่อต้องต้องเรียกว่าต้องโดยโดยเฉพาะของของที่มันมันเป็นของที่เป็นเทคโนโลยีเนี่ย คนยังให้ความสำคัญอยู่เพราะว่ามันมันไม่ใช่เพียงแค่เป็นเรื่องของการ อวดแล้ว มันเป็นเรื่องของการมาใช้ชีวิตมันเรื่องของการทำงานบางคนใช้เพื่อทำมาหากิน เพราะฉะนั้นมัน มันเป็นเรื่องที่คนลงทุนได้เพราะว่าเราเขามองเป็นทรัพย์สินที่สามารถที่จะหาเงินได้
นอกจากตัวพวกแล็ปท็อปเดสก์ท็อป หรือสมาร์ทโฟนแล้วอ่ะมีอะไรที่คิดว่าน่าจะ
ครับ จริงๆเราเราเรากำลังมองตลาดเรื่อง smart home หรือ ไอ โอ ที อยู่ นะครับซึ่งตลาดตรงนี้เนี่ยเป็น เป็นสิ่งที่คิดว่ากำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แหละ นะครับเพียงแต่ว่าเนี้ยยังไม่มี แบรนด์ไหนที่สามารถที่จะ consolidate ทุกอย่างมาอยู่บนอยู่บน device เดียวเพื่อ control ได้ Xiaomi ก็น่าจะเป็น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 แบรนด์ที่ที่เข้าใกล้ความเป็นจริงมากที่สุด นะครับก็ ผมเชื่อว่าในอนาคตก็ต้องมีคู่แข่งนะครับที่เข้ามา แล้วก็มาสร้าง ecosystem ของตัว smart home ให้เราได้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 ดูกัน ก็ จริงๆจริงๆในแผนของเราเนี่ยเราก็พยายามที่จะจะ explore ตรงนี้ดู ว่ามีความเป็นไปได้โอกาส นะครับ ที่เราจะจะจะขยายต่อในตรงนี้หรือเปล่า
สัดส่วนการซื้อโน้ตบุ๊กแล้วก็ของอุปกรณ์อื่นๆนะครับ COMMART ครั้งที่แล้วเนี่ยระหว่างการซื้อออนไลน์กับการที่ไปซื้อที่งานเนี่ยมัน
เทียบกันไม่ได้
สัดส่วน
คือคือเรียกว่าไม่ถึงไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ในฝั่งออนไลน์ พูดถึงออนไลน์ของเราเองนะครับ ที่เป็นเป็นรับหิ้วนะ เพราะว่าการรับหิ้วเนี่ยมันไม่ใช่
ไม่ตอบโจทย์
เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ใช่สิ่งที่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นได้รวดเร็ว เพราะว่าพอเขาบอกเขาถามว่าแอดมิน มีของชิ้นนี้ไหม หน้าที่เราคือเดินไปเทียบสามเจ้าสี่เจ้า ให้ดูว่ามีไหมอยู่ที่ร้านไหน ราคาเท่าไหร่ กว่าเขาจะตัดสินใจหนึ่งอย่าง บางคนไม่ได้ซื้อหนึ่งอย่าง เพราะฉะนั้น process ในการตัดสินใจมันจะนาน แต่ถ้าเกิดว่าเรามี ตัว hybrid platform เข้ามาเนี่ย เราจะพยายาม dedicate stock ก็คือมีสต็อกที่ชัดเจนอยู่บนออนไลน์ เพราะฉะนั้นทุกคนสั่งซื้อมันจะ real time แล้วเขาเห็นการเปรียบเทียบราคาได้ทั้งหมด นะครับก็คิดว่า ตอนนี้เป็นก็เป็นสีสันแล้วก็เป็นโน้ตฮาวให้เรา ว่าในเรื่องของการสั่งถ้ามีมีการสั่งมาเราต้องมี route ในการวิ่งยังไงในการที่จะเก็บสินค้ายังไงในการส่งยังไง นะครับก็ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ด้วย
ตั้งเป้างานนี้ไว้ว่ายังไง
ตั้งเป้าว่าครั้งนี้เอาเอาในมุมในมุมคนเนี่ยผมว่าเยอะขึ้น ในมุมยอดขายผมก็ว่าเยอะขึ้น นะครับแต่ว่ามันมีปัจจัยปัจจัยบางส่วนที่ว่า ถ้าของเข้าจริง นะครับเรายังมีเวลาอีกประมาณสักยี่สิบวันเนี่ย ถ้าของเข้าจริงผมเชื่อว่ายอดขายก็น่าจะดี นะครับเพราะนั้นคือคือตอนนี้แต่ละแบรนด์ก็ขานรับอยู่ ว่ายังไงก็จะมีสต็อกสำหรับงาน COMMART นะครับก็ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าทั้งคนทั้งยอดขายน่าจะดีขึ้น
พอจะประเมินเป็นตัวเลขได้ไหม
เอ่อ ยอดคนเนี่ย เข้าใจว่าครั้งที่แล้วเราประเมินว่าสี่แสน นะครับครั้งนี้ผมก็คิดว่าไม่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 น่าจะต่ำกว่าเดิมนะครับเรายังมองว่ามากกว่าเดิมแต่ว่าด้วยความจุ
มันบังคับอยู่แล้วฮะ
ใช่ว่าเราสามารถที่จะ
เรื่องระยะเวลาเรื่องความระยะของ social distance
อ่าว่าเราสามารถที่จะที่จะเบ่งได้มากกว่านั้นเท่าไหร่นะครับส่วนส่วนเงินสะพัดภายในงานเนี่ยพี่มิ้งเราประเมินว่าสักสามพัน
ประมาณนั้นจริงๆครั้งที่เราเราปิดที่ประมาณสามพันนิดๆใช่ไหมใช่เราก็เลยบอกว่ามันก็คงใกล้ๆเดิมไม่ได้มากด้วยปัจจัยเรื่องสินค้าจำนวนสินค้าเรื่องรุ่นที่ออกมา
ครับ
ผมว่ามันก็จะมีแม็กซิมัมจำนวนคนเข้ามาอย่างนี้เป็นตัวบังคับอยู่แล้ว
คือปัจจัยหลักที่เงินมันมันสะพัดอยู่แล้วเพราะว่าเศรษฐกิจของไม่มี
ใช่ใช่ใช่
ของกับจำนวน
อันนี้คือสิ่งที่ที่น่ากังวล
คนที่เข้ามามันได้แม็กซิมัมประมาณนี้
ครับ
แต่แต่เราก็เชื่อว่าตัวตรงนั้นน่าจะช่วยทำให้ตลาดมันกลับมาเพราะว่าอย่างที่คุณเลิศบอกก็คือ quarter สี่ก็ดูซบเซาไปนิดหนึ่งเป็นตัวนี้ก็จะดึงตัวเลขกลับมาสำหรับ quarter หนึ่ง